แล้วคุณหมอรู้ไหมว่าวันนี้ทำอะไรมาก่อนออกมา
ฮะ ยังไงฮะ
จุดธูปบอกแม่ เอานี้เรื่องจริงเลย
ต้องบอกให้ให้แรงลงสมุทรชัย
แม้ถ้าเจ็บแล้วก็เจ็บเลยอะค่ะคุณหมออย่าให้เจ็บ
อ่าไม่เจ็บขนาดนั้นครับ ถ้าการวางยาชาเรารู้ว่าเจ็บตรงไหนก็คือเก็บแค่ตอนเข็มวางเข้าไป เราก็จะแปะยาชาให้ก่อนนะครับวันนี้พี่ลูกก็จะไปแปะยาชา
อ๋อก่อนก่อนฉีดยาชาใช่ไหมคะแปะยาชาก่อน
ใช่ครับเราก็จะแปะให้ก่อนเลย เราจะวางแค่จุดเดียวเท่านั้นยังไม่ทันได้เจ็บเลยครับ
อ๋อ วันนี้นะคะมาที่นี่ก็ต้องมาทำความสวยค่ะ For V Clinic นะคะ แล้วก็NAMNIN จ้า ที่สำคัญเลยวันนี้จะมาเปิดโหงวเฮ้งใหม่ค่ะทำจมูกจ้าครั้งแรกในชีวิตค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียวไหม เจ็บไหม ตื่นเต้นไหม มันรวมกันหมดเลยจ้า
โอเคครับพี่ของพี่ลู่เนาะตามที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ไว้แล้ว เดี๋ยวมันจะมีการดึงขึ้นมาเล็กเล็กน้อยอยู่แล้วมันก็ดีขึ้น
เราจะทุบทางหน้าดีไหมคะ
ยังยังไม่ขนาดนั้นครับ แก้ไขแค่ตรงนี้ฮะมีพอมีสันที่รู้สึกว่ามันชัดขึ้นเวลาถ่ายรูปขึ้นมาครับ
อืม
มันก็จะทำให้ดึงผิวหนังใต้ตามาช่วยในระดับหนึ่ง
อันเนี้ยคือช่วยมันจะดีขึ้นนิดนึง
ใช่จะดีเสร็จเราก็จะรู้ว่าอ่าเราควรซ่อมจุดไหนที่เหลือต่อเพราะแผนในอนาคตของพี่ลู่นอกจากการแก้ไข
อืม อ๋อ ตรงจมูก
อ่าเรื่องของจมูกแล้ว เราก็ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของการใต้ตาที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แก้ไขรูปหน้าเราแก้ไขได้ต่อเนื่องครับ วันนี้เราผมก็จะมีเก็บกรอบหน้าให้พี่ลู่ไปด้วยเลยของเราก็จะมีเทคนิคนะฮะในการอ่าเสริมจมูกโดยที่ไม่ให้เจ็บมากนะฮะอย่างเช่น
อืม
ถ้าการวางยาชาเรารู้ว่าเจ็บตรงไหนก็คือเก็บแค่ตอนเข็มวางเข้าไป เราก็จะแปะยาชาให้ก่อนนะครับวันนี้พี่ลู่ก็จะไปแปะยาชา
อ๋อก่อนก่อนฉีดยาชาใช่ไหมคะแปะยาชาก่อน
ใช่ครับเราก็จะแปะให้ก่อนเลย เราจะวางแค่จุดเดียวเท่านั้นยังไม่ทันได้เจ็บเลยครับ
อ๋อ
เสร็จแล้ว
อืม ถ้าเราแปะแกะเปลือกนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเหรอคะ
ใช่เปลือกอ่าสามวันครับ
อืม อ๋อเหรอ
สามวัน day สี่ก็คือ ถอดออกได้ปกติละ
อุ๊ยเลิศมากอะ
อืม
ปกติคือเห็นคนอื่นเขาแบบว่าเจ็ดวันนะ ครั้งแรกในชีวิตเลย
เวลาเรา recheck มันก็จะได้ได้ทุกองศาครับ เวลาเวลาไล่เก็บรายละเอียดเดี๋ยวพี่ลู่ลองลืมตาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มองสูงที่สุดนะครับไม่เนอะถ้าเจ็บบอกเลยครับ ถ้ามีอะไรตรงคอคืนได้หมดเลยนะครับ ตราบใดที่มีตัวดามจะไม่ง่าย ให้นอนหัวสูงให้แผลสูงกว่าหัวใจ
แม่ติดแม่เห็น
เวลาทำแผลเช้ากับเย็น ต้องทำทุกวันจนกว่าจะมาเจอกันทำยังไงผมก็จะมีเซตนะครับ เป็นน้ำเกลือเช็ดเบาๆตรงที่สะเก็ดรองคอนี้นะครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนถูกต้องเวลาเรานอนนะครับซ้อมไปก่อนเออทำแผลที่ผมบอกไปไม่รู้เราก็จะมีตัวน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือใช้ชุบเอาตัวก๊อซเนี่ยอันนี้ชุบน้ำเกลือนะครับ ชุบให้เปียกแล้วก็ไปเช็ดในรูจมูกเราสองฝั่งแล้วก็ใช้ที่อยู่ในตลับนี้ฮะ ทาเคลือบแผลเข้าไป จะหมดที่เจ็ดวันเนาะนะครับก็จะมียาเร่งยุบให้นะครับ ทาน ตัวนี้ให้ทานสองเช้าสองเย็นหลังอาหาร
อืม
ตัวนี้แค่ปวดกินแค่ที่ผมให้ก็พอไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยเพราะยามีให้ครบทุกตัวแล้วนะครับเพราะยาจะมีแค่นี้ยากิน
อืม
นะครับโอเค ส่วนด้านในนะครับก็จะมีโคแพ็คนะฮะใช้ประคบเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นที่บ้านนะครับ ถ้ามีส่วนไหนสงสัยพูดไปเยอะแล้วพี่ลู่จำไม่ได้ก็ direct มาที่ไลน์ของคลินิกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยู่ในนั้นแล้วก็จะช่วยให้คำปรึกษาได้โดยตรงเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมัอ
ครับยินดีคร บไปเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
เฮ้ได้จมูกใหม่แล้วว่ะไปแล้วนะ
พี่ลูลูคะพี่ลูลูมีคนมาให้กำลังใจพี่ลูลูใครบ้างคะเนี่ย
ล่า นุชจานจอดนี่ที่สำคัญ ชุดชมพูคือหมอนินค่ะ
นี่เราอยู่ที่
มาให้กำลังใจหรือว่าให้ความรำคาญไม่รู้ค่ะ
ไม่เคยเห็นห้องผ่าตัดที่ไหนคนเยอะขนาดนี้เขาเรียกอะไรนะ
ตอนนี้คือรู้สึกว่าเมาเมายา หมอแม็กไล่พวกนี้ออกไปเลยนะ